สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สำนักงานจัดหางานจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับจะพาไปบริษัทวนิดาฟู้ดนะครับซึ่งถือว่าเป็นบริษัทไก่สดแช่แข็งแปรรูปอาหารที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซึ่งในอนาคตจะมีความต้องการแรงงานเป็นจำนวนมาก หลังจากที่จะเปิดในเฟสสามในเดือนตุลาคมนะครับ
คือนโยบายของของประธานบริษัทเลย
ครับ
นะครับก็คือ อยากจะให้ที่นี่เป็นแหล่งอาหาร
อืม
นะครับที่ผลิตแล้วก็ส่งออก นำเงินตราต่างประเทศเข้ามา
ครับ
นะครับเราก็ลงทุนค่อนข้างสูงถ้าเท้าความแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้เจริญอะไรมากมาย แต่เราก็มาสร้างทุกวันนี้จะเห็นว่าเราเราเรามีทุกอย่างที่นี่ นะครับ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ย โรงงานเนี่ยก็จะเป็นท้องนา แล้วก็มาสร้างขึ้นแล้วก็มี เอ่อเอาไฟฟ้าเข้ามาขยายเขตเข้ามาแล้วก็ อีกอย่างก็คือเรามีที่พักของของ
พนักงานด้วย
ของพนักงาน
อ๋อ
แต่เฉพาะต่างด้าว
อ๋อ
นะครับของคนไทยจะมีอีกที่หนึ่ง นะครับจะมีที่หนึ่งที่เอ่อที่หัวไทร ตุลาเนี่ยเราจะเปิดอีกโรงหนึ่งก็คือเป็นโรงเฟอร์เทอร์นะครับอาหารปรุงสุก
ครับ อืม
นะครับซึ่งโรงนี้เนี่ยเรามีความต้องการพนักงานค่อนข้างสูง
ครับ
เพราะเราตอนนี้ไม่มีพนักงานอยู่ในมือเราเลย
ครับ
แต่ว่าเราก็ยังยังยังหวังว่าเมื่อวันวันนั้นเนี่ย ทางรัฐบาลเนี่ยเปิดให้นำเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาได้เนี่ย
ครับ
เราคิดว่าเราก็คงมีมีแรงงานที่เข้ามาเสริมตรงนี้ได้
บริษัทวนิดาฟู้ดเนี่ยเราก่อตั้งมา ตั้งแต่ปี ห้าเก้า นะครับปลายปี ห้าเก้า อายุของบริษัทก็ตอนนี้ก็เข้า ห้า ปีแล้วนะครับ เป็นโรงงานที่ผลิตเนื้อไก่แปรรูปเพื่อการส่งออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดิมทีเนี่ยเรานำเข้าแรงงานเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นำเข้าแต่ละครั้งก็เป็นจำนวนมาก พอด่านปิดอย่างเงี้ยทำให้เรานำเข้าแรงงานไม่ได้นะครับ ผลกระทบแน่นอนครับกำลังการผลิตยอดการผลิตก็จะลดลงเป็นจำนวนมากครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ ทุกท่านที่มีความสนใจ อยากจะร่วมงานนะครับอยากมีงานทำนะครับ
ครับ
บริษัทวนิดาฟู้ดยินดีต้อนรับครับ ก็ในส่วนของเรื่องของสวัสดิการค่าแรงของบริษัทวนิดาฟู้ดนะครับ เราก็มีในส่วนของเบี้ยขยันนะครับ ให้กับพนักงาน
อ่า
นะครับที่เริ่มงานกับเรานะครับ มีเงินจูงใจพิเศษ
อืม
นะครับ มีมอบรางวัลพนักงานดีเด่น
อืม
นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ค่าแรงนะครับในส่วนของแรงรายวันเนี่ยเราก็จ้างด้วยค่าแรงขั้นต่ำของทางจังหวัดนะครับแล้วก็เข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐด้วยในส่วนของการจ้างจ้างเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ในกลุ่มของที่คนที่มีประสบการณ์
อืม ครับ
นะครับงานงานต่างๆที่เกี่ยวกับทางโรงงาน
อืม
เราก็ยินดีต้อนรับ
ครับ
นะครับแล้วก็พิจารณาเรื่องของค่าแรงค่าจ้างเป็นพิเศษด้วย
ผมทำงานที่วนิดามาได้สองปีแล้วครับเอ่อเรื่องสวัสดิการของโรงงานของเราก็ค่อนข้างเยอะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นการแจกข้าวสารอาหารแห้งเพื่อลดค่าใช้จ่ายใน ในในครอบครัวของเราครับแล้วก็มีที่พักอาศัยให้สำหรับคนที่ไม่มีที่พักที่มาทำงานจากที่อื่นนะครับ สามารถเข้ามาสมัคร มาทำงานได้ทำงานที่นี่เชื่อว่าน่าจะมีรายได้ที่ดีครับถ้ามีความอดทนขยัน สามารถทำได้ระยะยาวอะครับแน่นอนบริษัทของเราจะ จะจะโตอีกเยอะครับเพราะว่าจะกำลังจะผลิตโรงสามด้วย ซึ่งมีรายได้ที่มากขึ้นเยอะขึ้นแน่นอนนะครับ เอ่อสุดท้ายขอเชิญชวน พนักงานต่างด้าวพนักงานคนไทยพนักงานเมียนมาก็ดีสามารถมาสมัครงานที่บริษัทวนิดาได้ครับผม